ก็สวัสดีครับ ผม Ball เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ ทองนะครับ วันนี้ผมบันทึกวิดีโอวันที่แปดนะครับ เดือนสิบสอง สองห้าห้าแปดนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ ผมเคย โพสต์วิดีโอไปนะครับ เมื่อประมาณ วัน วันจันทร์ พรุ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ตัวแรกผมจะมาวิเคราะห์ก่อนว่า เอช สี่ใช่ไหม ก็ ดู เทรนก่อนแล้วกันนะครับตีเทรนตีชแนล อันนี้เนาะ ก็มา จุดนี้นะครับ ก็คือการตีเทรนไลน์ผมจะตีที่ปลาย สองจุดวิ่งเข้าหากันเนาะ ก็ สังเกตง่ายๆเลย นะครับ นี่ก็คือ channel ผม จะเห็นว่ามันมี breakout ตัว channel ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ผ่านในตัว moving average ห้าสิบ นะครับ ขึ้นไป นะครับ จากนั้นมันก็วิ่งลงนะครับผม กลับมาชนตรง channel ตรงนี้นะครับ ปลาย ปลายแล้วก็ เตรียมที่จะขึ้นไปแล้วนะครับ คือวิ่งมาชนแล้วก็มีการกลับตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วเรามาดูที่ time frame ก็ เมื่อเรามาดูที่ time frame เอช วัน นะครับ เอช หนึ่ง เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ราคามันกำลังทำเป็น double bottom อะเนาะ ก็คือจุดที่ผม mark ไว้เรื่องของว่ามันจะเกิด ตรง sell แนวระดับนี้นะฮะ ตั้งแต่ หกสิบ ถึง สามสิบแปดจุดสอง ไว้เนาะ ก็ถ้า มันราคามันกลับตัวเนาะ ก็เป้าหมายแรกที่วางไว้ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ที่ ที่ไฮเดิม เนาะ ก็ จากราคาเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้มันกำลังเกิดแท่งเทียนแท่งนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้มันเกิดเป็น ตัว Morning Doji Star นะครับผม เกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันเกิดใน ในช่วงของ แนวรับนะฮะ ก็คือ เส้น อี เอ็ม อาร์ นะครับ Moving Average นะฮะ ที่ ห้าสิบ นะครับผม เป็นแนวรับที่ สำคัญนะครับ หรือไม่ถ้าเป็น Fibo ก็อยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะฮะ ช่วง ห้าสิบจุดศูนย์ นี่ฮะ แล้วก็อยู่ใต้ อยู่มาเกือบชนเส้นไอตัว แนวรับเก่าของเขานะฮะ ก็เป้าหมายที่บอกไว้ก็คือเป็นเป้าหมาย เดิมนะครับที่ ไฮเดิมนะครับ ถ้าผ่านไฮเดิมไปได้นะครับ เป้าหมายต่อไปของเขาก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันนะครับ เก้าสิบแปดจุดห้าหนึ่ง นะครับ เป้าหมายต่อไปของเขาน่าจะอยู่ที่ แนวต้านเส้นนี้นะ นะครับ แต่ว่า อย่างอื่นอย่างไรก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำปฏิกิริยาอะไรนะครับ แต่เป้าหมายแรกก็คือบอกไว้เลยว่า ก็คือเป็นไฮเดิมของเขานะครับ ที่ หนึ่งพันแปดสิบแปดจุดหกห้า นะครับ แต่ในการเทรดทุกครั้งนะครับ สิ่งที่ไม่ลืมเลยนะครับที่ไม่ควรที่จะลืมเลยก็คือควรตั้ง stop loss ไว้นะครับ ก็ สำหรับตัวผมเองนะฮะ ผมว่านี่คือจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้ก็ตั้ง stop loss ไว้ประมาณจุดนี้นะครับ ถ้าเราเข้าเซลล์จุดนี้ก็ ก็ จุดนี้นะฮะควรตั้ง stop loss ไว้ แล้วก็อย่างอื่นอย่างไรเราก็ควรเรื่องของ เอฟ เอ็ม กันด้วยเนาะ เอฟ เอ็ม กันด้วยนะครับ เพราะว่ามันควรจะ เพราะว่าทุกอย่างมันมันมีความไม่แน่นอนอยู่ อยู่กับเราเสมอนะครับ ถ้าเรา เอ็ม ดี โอกาสที่เราชนะก็ ก็เยอะเนาะ ก็ ผิดพลาดประการไร ตัวนี้ก็ ขอโทษด้วยนะฮะผิดทางผิดอะไรก็มันเป็นแนวความคิดที่ จากระบบของผมเองอะเนาะจากแนวความคิดของผมเองอะ ผมก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่า วิเคราะห์ไปแล้ว ผิดทาง ก็ขอโทษที่ดูวิดีโอ ก็ เก็บไว้นะครับดูให้ศึกษากันแล้วกันนะครับผมก็ มาแชร์แนวความคิดให้คนอื่นได้รับฟังบ้างนะครับ ก็ถ้าสนใจเปิดพอร์ตการลงทุนนะครับกับ Forex นะ ก็ สามารถนะฮะเข้ามา คลิกได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้กับ เอฟ บี เอช Broker นะครับ หรือ เอฟ เอ็กซ์ Clearing ก็ได้นะฮะแล้วแต่ท่านสนใจ ของ